กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วสำหรับรอบนี้จัดแมวผมมา ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ อย่างที่บอกไปกลุ่มไม่ได้ถึงกับ 100% นะ เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจรอบนี้ไม่ได้จัดตามกลุ่มนะผมไม่เป็นไร อยากมาเองนะ สำหรับแมวไม่มีอะไรแจ้งนะ โอเคสำหรับกลุ่มคร่าวๆแค่นี้พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มเนาะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ แมวผมมาทุนหลักพันนะ 3,000 วันนี้ รอบนี้ ผมตั้งใจจะมาซื้อ เบ็ด8เนาะค่อยๆไปก่อน มาทุนหนักนะกำไรนิดหน่อยก็ได้ไม่จำเป็นต้องแตกเยอะก็บอก ขอให้ไม่ตายก็พอนะสำหรับทุน 3,000 ได้สัก 5-6 พันอะไรเงี้ย ก็คุ้มแล้วอุ้ย อ่ะซื้อเลยแล้วกันไม้แรกครับผมไป600จริงๆใจนะอยากจัดเบ็ดสูงกว่านี้แต่ว่า เรา เล่นแบบเบาๆ อู้ สวยครับ แมวช่องแรกอะ ยังไงเพื่อน คุ้มทุนหรือเปล่า <laughs> ยังไงเพื่อนคูณเยอะนะสวยครับ จัดมา เอนะ ตามที่ทุนนะผมยังตามที่ทุน สวยครับมับเขาให้ อุ้ย ได้อยู่นะ มาดิ ซูชิ คุ้มทุนว่ะคูณ20แล้ว เอาว่ะ สุดท้าย เกือบ ไหวนะ ไหวนะไม่ไหวบอกไหวครับผมมา แต่สวยนะ กำไรประมาณ400ครับผม 1,050 บาท ไปขึ้นเบ็ดเลยละกัน มาแบบห้าวๆ30เปิดครับผมไป โอ้โหเงียบ โอเกินต้าน 30เปิดยังไม่โอเคเลยนะยังไม่จ่ายเลยอะ10ครับ ผิดช่อง สวย อย่างเงียบบอกเลยเบ็ด20 30แล้วกันขอเทอร์โบนะกดเองครับผมรอบนี้ เผื่อจะมีจังหวะแบบบูมบ้าม <laughs> เออ มาครับ ยังไงครับฟรีเกม scatter โอ้ ร้อนร้อนมานี่คือแบบเผื่อฟุกนะ <laughs> เออ โหจังหวะแจกไม่ได้เลย สวยครับตัวคุณไม่มีครับสวยครับ <laughs> เออแมวนี่แบบ ต้องจังหวะแบบดีๆอ่ะอันนี้เหมือน กระท่อนกระแท่น เออ มันกระท่อนกระแท่นเหลือเกินเพื่อน อือหือ อ่ะ ไปครับ อยากเป็นคนจัดหนักบ้างนะ เพราะว่ารู้สึกว่าหลักร้อยมาได้หลายวันละ จัดหนักจะรอดหรือเปล่าดูทรงแล้ว โอเคครับ โอเคสวยนิดนึงมาบ เอไหม เอสวยครับ คูณ4จัดมาครับ ยังไงฟื้นคืนชีพ แตกนอกไปดี เฮ้ย ยังไหวครับ มา ขอเบรกก่อน อยากซื้อครับ ไป เดี๋ยวขอซื้อเบ็ด20แล้วกัน 1,500 ไป จะเป็นยังไง เก็บครับตัวคุณนะ <laughs> สวย ป้าบเขาให้ ยังไงเม็ดนี้ โอ้ เหลืองอลามฟ้าแดงมาเบิด จะมีโอกาสไหมเนี่ย มีแต่ตัวคูณทั้งนั้นเลย สวยครับ นิดหน่อย กระท่อนกระแท่นของแท้เนี่ย แทบจะไม่ค่อยจ่ายเลยเบ็ด20สุดท้าย โอ้โห ขาดทุนว่า ได้392เองเพื่อน ไปครับ ผมมาจัดหนักนะวันนี้ บอกแล้วว่า ขอจัดหนัก อุ้ย มาดี 1,000สุดท้าย รอดคือรอดนะ อุ้ย 10ช่องแรก อุ้ยไม่ได้เรื่องเลย โอ้โห มาดิ คูณมานิดหน่อย ป้าบ มาครับสวย ป้าบ อือหือ ก็ยังดีนะ สวยครับ ตัวคูณนะ โอ้โห อือหือ กระท่อนกระแท่นเหลือเกิน โอ้โห แมวนะแมว Lucky Neko โอ้โห น้าไม่สวยเลย จบเจ้าสุดท้ายนะ 100 สุดท้ายเพื่อน ป๊าบ โอเค 3,000 เปิด ดูทรงมัน ไม่ดีตั้งแต่เริ่มแล้วแหละเนาะ แต่ถ้าเป็นเบ็ดน้อยๆก็อาจจะรอดก็ได้ แต่ว่ารอบนี้ขอมาแบบจัดหนักอะนะ ก็ไม่เป็นไร เมื่อเช้าได้กำไรพอได้กำไรแบบจริงจังเลย2เกมครับผม มาเจอแมว ขอจัดหนักกับแมว แต่ว่าแมวไม่ได้ใจดีกับผม <laughs> เท่านั้นเอง อ่ะ พอแล้ว ส่วน 3,000 วันนี้ก็ไม่ได้ ทุนไม่ได้หายไปไหนนะ เอากำไรมาเล่นครับผมมา ก็ พอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ รอบนี้สวัสดีครับ